จากคำบอกเล่าเกี่ยวกับคุณสมบัติของน้ำค้างธรรมชาติที่หลวงปู่เล่าให้พวกเราฟังครับเราก็นำน้ำค้างที่เราเก็บได้เนี่ยครับเอามาเข้าห้องแลบผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเราก็ได้ค้นพบคุณสมบัติมากมายของน้ำค้างโครงสร้างของน้ำค้างเป็นโครงสร้างชนิดเดียวกันเลยครับกับเซลล์ในร่างกายของมนุษย์มีค่า พี เอช ที่ใกล้เคียงกับเลือดมากที่สุดยังมีส่วนช่วยในการขจัดสารพิษต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราตั้งแต่ระดับเซลล์ให้ออกไปทำให้ร่างกายได้ขับถ่ายของเสียและสารพิษออกจากร่างกายได้ดียิ่งขึ้นครับน้ำค้างยังมีส่วนช่วยในการเติมออกซิเจนให้กับเลือดส่งผลให้คนที่ฝึกสมาธิหรือว่าปฏิบัติธรรมทำให้เขาเข้าถึงสมาธิได้ง่ายยิ่งขึ้นและจากคุณสมบัติทั้งหมดนี้เองครับที่เราได้รับคำบอกเล่าจากหลวงปู่ทำให้เราเกิดความมั่นใจเมื่อเราได้พบผลแลบจากทางวิทยาศาสตร์ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราโชคดีจริงๆที่เราได้ค้นพบน้ำค้างจากธรรมชาติและน้ำค้างก็ทำให้เราประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ครับ